คุณผู้ชมครับเรื่องราวของป้าบัวผันหลังจากที่แกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคนที่กระทำแกเนี่ยก็คือห้าทรชนซึ่งเป็นแก๊งวัยรุ่นคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับฝุ่นที่มันอยู่ใต้พรมนะฮะพอเปิดพรมขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ฝุ่นมันเยอะมากคุณผู้ชมเปรียบเทียบกันก็คือเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวของคดีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะคือมันไม่ใช่มีแค่ห้าคนคุณผู้ชมมันมีอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วไปก่อเหตุทำความผิดอีกเยอะแยะมากมายหลายคดีครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นเรื่องราวของน้องอายุสิบสองใช่ไหม
น้องมีน้องอายุสิบห้าที่ถูก
สิบห้าก็มี
สิบห้าถูกข่มขืนแล้วก็มีเด็กสิบหกถูกฟันเสียชีวิต
อ่าเนี่ยนี่คือเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะคุณกันลงพื้นที่ไปแล้วก็พาไปแจ้งความนะคะคือก่อนหน้านี้น้องเองบอกว่ากลัวก็เลยไม่ได้แจ้งความเป็นเคสของน้องเยาวชนอายุสิบห้าปีนะคะถูกแก๊งลูกตำรวจบังคับกระทำชำเราน้องบอกว่าถ้าไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยคือก็จะขู่ว่าเดี๋ยวเอาพวกมารุมน้องน้องก็เลยต้องยอมอะค่ะแล้วที่ผ่านมาน้องเองไม่กล้าเข้าแจ้งความนะคะกลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าแก๊งนี้มีพ่อเป็นตำรวจ
อ่า
แล้วอีกคนนึงอะค่ะที่มาขอให้คุณกันช่วยก็คือคุณพ่อของน้องเยาวชนอายุสิบหกปีคือลูกชายถูกแก๊งนี้ยกพวกประมาณสิบคนมารุมทำร้ายเอามีดไล่ฟันสุดท้ายลูกของคุณพ่อเสียชีวิตนะคะแล้วเพื่อนของลูกก็ได้รับบาดเจ็บด้วย แก๊งนี้ยังไม่จบในงานศพของลูกเอาระเบิดไปปาที่งานศพขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ้ลเครื่องใส่งานศพ หลังเกิดเหตุทางครอบครัวไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ทางพ่อของน้องเยาวชนวัยสิบห้าปีนะคะเล่าเหตุการณ์บอกว่าวันที่เกิดเหตุเพื่อนของน้องอยู่ในเหตุการณ์อีกสองคนคนหนึ่งถูกมีดฟันที่แขนแล้วก็ถูกฟันที่ขาได้รับบาดเจ็บสาหัสผ่านมาสองปีคดีไม่มีความคืบหน้า มีคลิปที่ไปปาระเบิดในงานศพด้วยนะคะ
น้องเนี่ย ถูกแก๊งลูกตำรวจ
นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่บ้านมาให้ข้อมูล ว่าแก๊งนี้สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับชาวบ้านปาระเบิดปิงปองใส่ชาวบ้านโดยไม่เกรงตัวกฎหมายมาวันนี้คุณกันบอกว่ามาติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะเพื่อให้เหยื่อได้รับความเป็นธรรมแล้วอยากจะฝากบอกถึงคนก่อเหตุด้วยว่าที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้ล่าวันนี้จะต้องถูกล่าบ้าง
น้องเนี่ยถูกแก๊งลูกตำรวจ นะบังคับนะกระทำชำเราเขานะและเหตุผลด้วยความที่มันทุเรศมากพวกเยอะนะบอกว่าถ้าน้องไม่ยอม เดี๋ยวจะเอาพวกเนี่ยมาลุมสกรรมน้องเพื่อให้น้องเนี่ยยอมมีอะไรด้วยน้องเขาก็ไม่กล้าที่จะแจ้งความเพราะเหตุผลคลาสสิกเลยของเคสนี้ก็คือหนึ่ง ในแก๊งมีลูกตำรวจ อย่างที่สองมีพวกเยอะ กลัวจะไม่ปลอดภัยมีอีกเคสหนึ่งตัวพ่อนะครับมาขอให้ผม หาความเป็นธรรมให้น้องอายุสิบหกนะครับถูกแก๊งลูกตำรวจเนี่ย นะมากันหลายสิบคนนะครับลุม ทำร้าย จนน้องเนี่ยจากโลกตอนที่เขาอยู่ที่วัด กำลังจัดงานอยู่ ไอ้กลุ่มนี้ เอาบึ้มไปปาที่งานไปข่มขู่เขาว่าจะเอาน้องจะจบชีวิตน้องที่เป็นลูกเขาอีกคนนึง ผมมาวันนี้คือมาทลายแก๊งนี้ นะใครทำไม่ได้ผมมั่นใจผมทำได้นะผมจะเอาแม่งให้เข็ดเลยนะจากการที่เคยเป็นผู้ล่าวันนี้มันต้องเข้าใจความรู้สึกของการถูกไล่ล่าบ้าง
ทางพ่อที่ต้องสูญเสียลูกชายยังบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกคือ สี่ ธันวาคมปี หกห้า วันนั้นเป็นงานเทศกาลโต้ลมหนาวที่อำเภอโคกสูง ลูกไปเที่ยวงานแล้วก็ถูกแก๊งลูกตำรวจไล่ฟันตั้งแต่ที่อำเภอโคกสูงมาจนถึงอรัญญประเทศ เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกพ่อถึงขั้นต้องเสียชีวิต คือคุณพ่อบอกว่าบาดแผลของลูกชายคือโดนฟันที่ข้อเท้าสองแผลที่หลังหน้าอกแต่พอขึ้นศาลมีการระบุว่าบาดแผลมีแค่รอยแผลที่ถูกฟันบริเวณข้อเท้าอย่างเดียว คือบาดแผลที่พ่อเห็นแล้วก็ที่ได้ยินกับเพื่อนลูกที่มาเล่าเหตุการณ์พ่อบอกว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือพฤติกรรมที่อุกอาจมากหลังจากก่อเหตุแก๊งลูกตำรวจก็ยังไม่สลดนะคะอย่างที่ได้ฟังคุณกันไปก็คือไปก่อกวนในงานศพไปปาระเบิดปิงปอง ทางคุณพ่อมองว่าการทำสำนวนของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายพ่อมองว่าเป็นสำนวนที่อ่อนมากตอนขึ้นศาลตนให้การลูกถูกวัยรุ่นฟันที่ข้อเท้าหลังจากนั้นล้มลงในสระช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนเสียชีวิตส่วนรายละเอียดอื่นๆพ่อบอกว่าไม่มีปรากฏในสำนวนตัวพ่อเองพ่อมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายเป็นเจตนาฆ่าเพราะว่ามีการไล่กันมาจากอำเภอหนึ่งไปจบอีกอำเภอหนึ่ง
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้คุณพ่อเองบอกว่ารู้สึกจุกอกมากเลยนะครับแล้วก็ทรมานมากนึกถึงแต่หน้าลูกนะฮะเพราะมองว่ายังไงเนี่ยก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกทั้งก่อนหน้านี้ตนเองเนี่ยเคยร้องขอเยียวยามาแล้วนะฮะจากฝั่งก่อเหตุ ห้าแสน บาทนะเพื่อจะไปจัดงานศพต่างๆนานาแต่ฝั่งญาติบอกว่าเงินมันเยอะเกินไปไม่ให้หรอกนะก่อนจะบอกว่าเป็นไงก็ไปเจอกันที่ศาลแล้วกันถ้าจะเอาสุดท้ายฟ้องแพ่งชนะให้เยียวยาล้านสองแสนจนถึงขณะนี้ไม่จ่าย ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย นี่คือพ่อบอกมาแบบนี้นะครับขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตเองก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนจากนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังหนึ่งครั้งจึงจะขับรถกลับบ้านระหว่างทางเจอแก๊งลูกตำรวจกวักมือเรียกจึงขับรถตามไปนะฮะพอไปในซอยเนี่ยก็เจอปาระเบิดใส่แล้วก็ไล่ฟันแต่ก็พยายามขับรถหนีนะฮะจนกระทั่งไปถึงอำเภออรัญญประเทศ ซึ่งตอนนั้นตนเองบอกว่า พี่พวกผมไม่เกี่ยวอะไรเลยนะจึงพยายามขับหนีนะคือแต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันนะฮะขับรถชนตู้แล้วล้มแก๊งลูกตำรวจเนี่ยจึงอุ้มเพื่อนลงน้ำแล้วลงไปฟันในน้ำช่วงหนึ่งได้ยินเสียงเพื่อนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย ขณะที่ตนเองนั้นถูกกระทืบจนสลบไปแล้วแล้วไม่รู้เหตุการณ์อะไรอีกเลยจนกระทั่งมารู้อีกทีว่าเพื่อนตายแล้ว เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังเสียงทั้งพ่อแล้วก็เพื่อนนะครับ
ก็มีการไป ส่งเสียงเบิ้ลท่อรถเสียงดังแล้วก็ เอ่อปา ระเบิดที่ระเบิดปิงปองครับที่เขาทำเองครับแล้วก็มีเราเอามีดไปขูดตามกำแพงวัด ขับรถผ่านยก ชูนิ้วกลางให้ชื่อผมรู้จักกับชื่อเล่นครับชื่อแบงค์ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือมันแบบคือ มันจุกในอกนะครับมันทรมานนะครับกับการการสูญเสียที่เสียแล้วไม่ไม่ไม่เคยได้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 กลับมาไม่มีบวกครับมีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวที่ทุกวันนี้ผมไปบ้านก็มองเห็นแต่รูปภาพลูกก็ ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ตอนนี้ก็ คือครอบครัวผมก็ยังอยู่ในความระแวงระแวงเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการดำเนิน การตรงนั้น ตั้งแต่วันนั้นวันนั้นก็คงไม่เกิดเหตุการณ์กับป้าบัวผันจนถึงทุกวันนี้ครับ
วันนั้นผมไปงานกับเพื่อนครับได้ยินเสียงเขาปาระเบิดลูกหนึ่งครับผมก็รีบพากันกลับมาบ้านครับขับมาถึงตรงสะพานครับจะมีวัยรุ่นบุกมือเรียกครับผมก็ขับรถตามไปครับแล้วทีเนี้ยมันขับรถเข้าไปในซอยครับผมก็โดนเขาปาระเบิดไล่ฟันครับขับรถหนีมาจนอารันครับพวกผมบอกว่าพี่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวเขาจะฟันอย่างเดียวเลยครับเพื่อนผมก็ขับรถไปชนตู้ครับแล้วก็รถล้มครับแล้วทีเนี้ยมันก็อุ้มเพื่อนผมอะไปลงอยู่ในน้ำครับมันก็ไปฟันอยู่บ่อน้ำอีกครับเพื่อนผมอะเหมือนมันร้องครับโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยผมก็โดนเขากระทืบแล้วก็สลบไปเลยครับไม่รู้เหตุการณ์อะไรอีกเลยครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชม